สวัสดีค่ะ พบกับมั่นหน้ารีวิวเบลเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ Docklands ค่ะ Melbourne Docklands นะคะ ที่ปางพูดว่า Melbourne Docklands เพราะว่าที่ลอนดอนก็มีเหมือนกันนะคะ Docklands เราก็เลยเรียกเพื่อกันการสับสนนะคะ อันนี้นะคะเป็นท่าเรือสมัยตั้งแต่ทศวรรษ 1880 นะคะ แต่ว่ามาโด่งดังขึ้นเมื่อปี 1990 นะคะ เพราะว่าเหมือนกับทางรัฐบาลวิกตอเรียเนี่ยเขาสร้างสนามกีฬาขึ้นมาเพื่อให้แบบนักลงทุนแล้วก็ผู้คนเนี่ยจากที่อยู่ในเมืองหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ขยับขยายเข้ามาอยู่ที่ Docklands นะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ Docklands ก็ พูดเลยว่าบรรยากาศดีนะคะ แล้วก็ตอนนี้เหมือนเป็นแบบ community แล้วอะค่ะ ก็คือมีทั้งธนาคาร มีทั้งอพาร์ตเมนต์นะคะ มีผู้คนอยู่เยอะมากมายนะคะ ร้านอาหารก็มีเยอะ มีหลากหลายชาติเลยนะคะ เขาก็เลยแบบอยากให้ทุกคนเข้ามาอยู่ที่นี่กันนะคะ ก็เป็นบรรยากาศที่ดีเลย แล้วก็ แต่ก่อนนะคะ เหมือนกับว่าท่าเรือท่านี้เป็นท่าเรือสำคัญด้วย เพราะว่าเป็นท่าเรือที่สมัยสงครามนะคะ กองทัพของ australia เนี่ยใช้ท่าเรือหลักเนี้ยในการเดินทาง ก็คือถือว่าสำคัญเลยนะคะ เป็นศูนย์ใจกลางสำคัญเลยของเมลเบิร์นนะคะ แล้วทีนี้แต่ว่าตอนนี้เฟอร์รี่นะคะที่จอดอยู่เหมือนกับว่าเราสามารถซื้อ ticket นะคะ เพื่อเดินทางไปได้เหมือนจะต้องเริ่มจากเซาแบงก์แล้วก็จะผ่านหน้าน้ำทางจีลองอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ถ้าใครสนใจที่อยู่ที่นี่อยากจะมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็สามารถแวะมาเที่ยวที่นี่ได้เลยถือว่าเลิศค่ะ
My life wasn't perfect, yeah, I know that now. When it came crashing down, all I know is that I need you around. When it comes crashing down, all I need is not to feel so much alone. So step inside my zone, baby, you can give me everything.
และแล้วนะคะ ปางก็มานั่งอยู่ข้างหน้า Marvel Stadium ค่ะเนี่ยเดี๋ยวปางจะบอกคร่าวๆนะคะ เกี่ยวกับประวัติ Marvel Stadium นะคะ คือเขาก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 1997 นะคะ เสร็จสิ้นในปี 2000 นะคะ แล้วก็เป็น stadium สำคัญของเมลเบิร์นนะคะ อย่างเช่น AFL Footy Club อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็จะมาจัดกันที่นี่เนาะ ก็แต่ว่าปางยังไม่เคยเข้านะคะ ก็ถือว่าจะต้องลองสักหนแล้วเขาก็เคลมมาด้วยว่า Stadium เขาเนี่ยสามารถพับได้ด้วยน่าสนใจนะคะ แล้วก็ที่นั่งเนี่ยระดับพื้นเนี่ยจากเป็นตัว V ก็สามารถปรับเป็นตัวสี่เหลี่ยมผืนผ้าได้ โอ้โห ถือว่า ถ้าใครมา Docklands จะต้องเข้าไปลองสักหนแล้ว ถ้ามาเมลเบิร์นก็ต้องมา Docklands แล้วก็ต้องถ่ายเก็บภาพบรรยากาศกับ Marvel Stadium นะคะ ถ้าสมมติว่าใครมา Docklands นะคะ ก็ควรจะถ่ายรูปกับ Marvel Stadium แล้วก็ Melbourne Star นะคะ ซึ่ง Melbourne Star ตอนนี้รัฐบาลวิกตอเรียนะคะ เขาปิดทำการนะคะ ก็เลยได้แต่ถ่ายภาพเก็บบรรยากาศเท่านั้นเองนะคะ ก็เป็นไงคะสวยงามไหมแล้วก็คลิปนี้นะคะ ปางก็ไม่ได้พูดอะไรเยอะอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยเก็บภาพบรรยากาศของ Docklands นะคะ แล้วก็เดี๋ยวปางจะเก็บภาพตอนพระอาทิตย์ตกให้ดูด้วยนะคะ ว่าสวยงามแค่ไหนตามจริงแล้วตอนนี้ยังอยู่ในสถานการณ์โควิด เรายังต้องใส่แมสนะคะ แต่ว่าด้วยความที่ว่าปางนั่งในที่โล่งแจ้งนะคะ ในที่สาธารณะก็เลยถอดแมสออกได้บ้างนะคะ ก็ อยากให้เพื่อนๆนะคะ บอกปางว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยชอบคลิปนี้ อยากให้ปางไปรีวิวอะไรที่ไหนก็สามารถบอกใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ ก็ฝากให้เพื่อนๆกด Subscribe ให้ปางด้วย อยากขอให้เพื่อนๆกดให้ได้ถึง1,000 Subscribe ไปเลยนะคะ เป็นกำลังใจให้ปางได้รีวิว ให้เพื่อนๆได้ดูในที่ต่างๆต่อไปนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ปางด้วยนะคะ ขอบคุณมากจริงนะคะ แล้วก็อย่าลืม Subscribe นะคะ ขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ
Eh, eh.